สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว The Seed คู่หูก้องโลก ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีด้านความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้าวันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ นอร์เวย์ระงับแผนขุดเหมืองแร่หายากใต้ทะเลลึกในอาร์กติก วานูอาตูร้องศาลโลกรับการสร้างผลกระทบสภาพภูมิอากาศเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย สหรัฐอเมริกาประกาศเก็บภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ มาสำรวจชีพจรฤดูแล้ง หกเจ็ด ต่อเนื่องปี หกแปด ล่าสุดโอกาสรอดหรือไม่รอดเป็นอย่างไรกับดร.ธเนศสมบูรณ์ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มที่การติดตามประเด็นที่เป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ อย่างเรื่องแรกเป็นปัญหาที่เกิดกับประเทศร่ำรวย แถมมีเทคโนโลยีในการลดก๊าซเรือนกระจกที่เหนือกว่าหลายๆประเทศด้วย เมื่อนอร์เวย์ตัดสินใจระงับแผนขุดเหมืองใต้ทะเลลึกในมหาสมุทรอาร์กติกทำให้ต้องระงับแผนขุดหาโลหะและแร่ธาตุใต้ทะเลลึก ซึ่งมีความต้องการสูงในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด โดยมีปัญหาการเมืองภายในประเทศเป็นต้นเหตุสำคัญครับ นอร์เวย์ตัดสินใจระงับแผนการขุดเหมืองใต้ทะเลลึกบริเวณก้นทะเลอาร์กติกครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากพรรคการเมืองสิ่งแวดล้อมฝ่ายซ้ายเล็กๆครับประสบความสำเร็จในการผลักดันให้รัฐบาลยกเลิกการเปิดให้สัมปทานรอบแรกเพื่อแลกกับการสนับสนุนงบประมาณครับและแม้รัฐบาลจะระงับแผนการดังกล่าวแล้วแต่ก็ยังคงดำเนินงานเตรียมการเช่นร่างข้อบังคับและการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต่อนอร์เวย์ซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยจากทรัพยากรพลังงานจากไฮโดรคาร์บอนและเป็นผู้นำในความพยายามระดับโลกในการขุดหาโลหะและแร่ธาตุใต้ทะเลลึกจึงมีความต้องการสูงในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดครับโดยรัฐบาลนอร์เวย์มีแผนจะเปิดพื้นที่กว้างในเขตอาร์กติกสำหรับการขุดเหมืองใต้ทะเลลึกในปีหน้าแม้จะเผชิญกับแรงต้านจากนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและกลุ่มประเทศ สามสิบสอง ชาติเช่นเยอรมนีฝรั่งเศสแคนาดาและบราซิลครับอย่างไรก็ตามการเลือกตั้งทั่วไปของนอร์เวย์จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนปีหน้าโดยพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคอนุรักษ์นิยมและพรรคก้าวหน้าบอกว่าจะต่อสู้เพื่อให้ยกเลิกแผนอีกหากรัฐบาลใหม่จะพยายามรื้อฟื้นแผนการเปิดสัมปทานนี้ครับการระงับแผนดังกล่าวจึงแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญในท่าทีของนอร์เวย์ต่ออุตสาหกรรมเหมืองแร่ใต้ทะเลลึกซึ่งเป็นที่จับตามองของทั่วโลกทั้งในมุมมองด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมครับ ด้านประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างหนักก็ยังคงเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อ วานูอาตูเรียกร้องให้ศาลโลกยอมรับการสร้างผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ วานูอาตูนั้นเป็นหนึ่งในประเทศหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่แนวหน้าของการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เรียกร้องให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ยอมรับความเสียหายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและตัดสินถึงพันธกรณีทางกฎหมายของประเทศต่างๆในการต่อสู้กับปัญหานี้รวมถึงการจัดการผลกระทบที่เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยวานูอาตูเป็นประเทศแรกในจำนวนหนึ่งร้อยประเทศนะครับที่ร่วมให้ความเห็นในฐานะผู้นำในการผลักดันให้ศาลโลกออกความเห็นเชิงที่ปรึกษาต่อปัญหาสภาพภูมิอากาศซึ่งศาลจะใช้เวลานานถึงสองสัปดาห์ในการพิจารณาเรื่องนี้ครับผู้แทนพิเศษด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมของวานูอาตูกล่าวต่อศาลว่าประเทศของเขานั้นต้องการการตอบสนองต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ตั้งอยู่บนรากฐานของกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่บนการเมืองครับและคาดหวังให้ศาลยอมรับว่าการกระทำที่สร้างความเสียหายมหาศาลแก่ประชาชนชาววานูอาตูและอีกหลายล้านชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและต้องยุติครับพร้อมทั้งต้องซ่อมแซมเยียวยาผลที่เกิดขึ้นแม้ความเห็นเชิงที่ปรึกษาของศาลโลกในครั้งนี้จะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะครับแต่ก็มีความสำคัญทั้งในเชิงกฎหมายและการเมืองครับผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความเห็นของศาลในประเด็นนี้จะถูกอ้างอิงในคดีฟ้องร้องด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปทั่วโลกเลยครับตั้งแต่ยุโรปไปจนถึงละตินอเมริกาอย่างไรก็ตามครับก็มีเสียงค้านจากซาอุดิอาระเบียและเยอรมนีนะครับโดยซาอุดิอาระเบียนั้นซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดระดับโลกครับได้เรียกร้องให้ศาลโลกใช้ความระมัดระวังในการให้ความเห็นทางกฎหมายโดยระบุว่าข้อตกลงของสหประชาชาติในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นเช่นข้อตกลงปารีสนั้นก็ได้มีการกำหนดพันธกรณีของประเทศต่างๆไว้แล้วครับสำหรับการพิจารณาคดีนี้จะดำเนินไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับและศาลโลกคาดว่าจะออกความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีประวัติศาสตร์นี้ในปีหน้าครับ ไปที่ผลกระทบทางภาษีนะครับที่จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาพลังงานสะอาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็มีไทยของเราอยู่ด้วยครับ เมื่อ สหรัฐอเมริกาประกาศเก็บภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะกระทบราคาต่อผู้บริโภคและกำไรของผู้ผลิตครับ สหรัฐอเมริกาประกาศภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์รอบใหม่จากผู้ผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งคาดว่าจะส่งผลให้ราคาของผู้บริโภคในสหรัฐนั้นสูงขึ้นและกระทบต่อกำไรของผู้ผลิตครับซึ่งการขึ้นภาษีนี้เป็นการที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้ขยายมาตรการทางภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดโดยให้ครอบคลุมเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์จากที่ก่อนหน้านี้ครอบคลุมเฉพาะแผงโซลาร์เซลล์สำเร็จรูปครับอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ระบุว่าภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่คาดการณ์การปรับขึ้นภาษีครั้งนี้ไว้อยู่แล้วนะครับและมาตรการดังกล่าวนี้มีแนวโน้มจะผลักดันให้การผลิตแผงโซลาร์เซลล์ภายในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มขึ้นในระยะยาวแทนการพึ่งพาการนำเข้าครับขณะที่ก็คาดว่าในระยะสั้นผู้ผลิตจากจีนซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่จะได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดเนื่องจากว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่นั้นจะถูกผลักภาระไปยังผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่มีทางเลือกอื่นครับ สำหรับต้นตอของข้อพิพาททางการค้าที่นำไปสู่การกำหนดภาษีรอบใหม่นี้เป็นผลมาจากคดีการค้าที่ยื่นโดยกลุ่มบริษัทจากประเทศเกาหลีนะครับและสหรัฐอเมริกาที่กล่าวหาผู้ผลิตจากจีนขายส่วนประกอบโซลาร์เซลล์ในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนครับขณะที่ผู้ผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจหันไปใช้เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์จากประเทศลาวและอินโดนีเซียหรือเลือกที่จะแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดสหรัฐครับเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตจริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่ได้สูงมากครับเมื่อเทียบกับการขายในตลาดสหรัฐอเมริกาครับนอกจากจีนแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์ของสหรัฐอเมริกานั้นเมื่อปีที่แล้วมีมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับถึง สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับก็มาจากกัมพูชามาเลเซียไทยและเวียดนามด้วยนะครับดังนั้นครับอัตราภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐจึงกำหนดดังนี้ครับเวียดนามคิดเป็นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกัมพูชาคิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทยเราโดนด้วยครับที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซียโดนที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคำสั่งของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนั้นเกี่ยวกับอัตราภาษีที่เสนอนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและจะเผยแพร่ในวันที่ สิบแปด เมษายนปีหน้าครับ นี่คือข้อมูลที่หลากหลายทั้งสถานการณ์และอุปสรรคในการ Go Green ทั้งโลกย้ำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับถึงจะรับมือและหยุดยั้งกับสภาพอากาศสุดขั้วและปัญหาต่างๆที่มนุษย์กำลังเผชิญในขณะนี้ได้ครับ สำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านอย่างมากเลยครับก็เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงต้นฤดูแล้งที่เดินทางมาได้เดือนเศษแล้วครับแต่ฤดูแล้งจะต้องอยู่กับเราอีกกว่า สี่ เดือนแล้วช่วงเวลาที่เหลือสถานการณ์น้ำต่างๆยังเป็นใจกับการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วไทยแค่ไหนและอย่างไรเราจะไปวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานดรธเนศสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแซคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ
วันนี้เราจะบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านดีครับ
น้ำในอ่างเรามีเพียงพอขนาดไหนอย่างไร
อ่า
พื้นที่ไหนเพาะปลูกได้หรือไม่อย่างไร
อ่า
นะครับแล้วมาอัปเดตดูว่าตลอดแล้งนี้
ครับ
น้ำจะพอหรือไม่ในภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
อ่า โอ้น่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่กับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ